โอ้ my อุ๊ย อีห่า อีห่า อี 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 โอ้ มันหัน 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 พี่ชาย เห็นไฟที่น้องส่องมือไร่ โอ้โห แบตจะหมดอีก เจริญพร
โอ้ยเชี่ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวไปหาโฟน
เฮ้ย มีไหนวะ
โอ้ยขี้เกือบ อ้าวก็เปิดไฟได้นี่
อ้าว
อ้าว
<laughs> แล้วเมื่อกี้คืออะไร เฮ้ย
โอ
challenge ตัวเองเหรออีเวน
้มันมาแล้ว
เฮ้ย ออกมาเลยพี่ เร็ว โอ้ย มันปิดประตูแล้ว พี่ชุย
เออลาก่อน เออ
โบกไฟรอเลยนะทีนี้ เออ มันอยู่ข้างบนพี่ออกมาก่อน
ไม่ต้องชุบก็ได้
แล้วไม่มาอยู่ด้วยกันเหรอพี่ชุย
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังโฟน
ตกใจ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Project Unknown เกมล่าเผาผี เพราะเกมนี้ไม่ได้มาท้าผีเรามาเผาผีค่ะ เราทำอะไรผีมันไม่ได้เลยสักอย่าง เราได้แต่เผาผีค่ะ ไปดูกัน
อ่า
เย่ โอ้เม
อ้าวเจอแล้ว
เจอเหมือนกันแฮะ มัน easy เบอร์นี้เลยอะ มันอาจจะมีของอย่างอื่น
ลองเผา แดง
โอ้โห หมอกใส่หน้าเลยทีเดียว โอ้ ฮันแล้วพี่ อ้าว ฮะ
นี่ยังวะ
ฮะ
อ๋อ
Power drain you can open one less light switch
สามรอบ
จัดไป อย่าให้เสีย ยาวๆไปฮะ ไปให้ถึงราวที่ห้า
กดดันอยู่นะไอ้โหมดเนี่ย
อุ้ยเชี่ยเดินผ่านกูไปเลยอีเปรต
ตรงของ
ขอโทษนะความไม่สุภาพค่ะ
ของได้นิดเดียวเอง
อุ้ย เฮ้ย เจอ เจอ เจอ
มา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 เผาเผา โอ้
โอ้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 
เออ
หืมตายแล้วโบ อี ตาวสี่แล้วโว้ย ต้องส่องไหมทุกราวเลยใช่ไหมใช่แหละ
โอ้ ไฟ ไฟฉายแม่งเป็นกล่อง
อ่า
เป็นกล่อง Delivery ส่งมา แล้ว
เอ้ยเจอเจอหนึ่งเจอหนึ่ง
โอ้โหเจี๊ย
เอ้ย อ๋อ
ไฟฉาย
อ๋อพี่เหรอเนี่ย
เฮ้ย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 คอลัมน์คอลัมน์ คอลัมน์ขโมยของ
เอ้ย
มันล็อก
มันมาว่ะ มันมาหาน้อง อือหือ
อุ้ยชี
ไอ้เปรตเอ้ย
มันมาหาพี่แล้วมันก็เอาไม้กางเขนไปแล้ว
อ๋ออยู่ชั้นหนึ่งอยู่ในห้องครัวเนี่ยตัวน้องอะ
ตายเหรอ
ตายแล้ว เออตรงนี้เลยซ้ายซ้าย อี ไอ้หมอนี่ โอเคจานยังเป็นนี่อยู่งั้นหยิบไปเผาเลยได้บอ
รอสักพัก เดี๋ยวไปเผาเลยก็ได้
งั้นกูโยนไว้ตรงนี้แหละจานอะ <laughs> ไม่ให้กูถือกูไม่ถือก็ได้
เฮ้ยชิ้นเดียว
ไม่ใช่ ไม่ไม่มีแฮะ โดนกับพี่อยู่แล้วกับพี่อยู่แล้ว ไม่ช่วย
เจอแล้ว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 ไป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 เฮียกอลัม
เอ้ยเอ้ยดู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 มันโยนดูมันโยน ไปครับ เงี้ยเงี้ย
ไป
โดนสองเลย
ไปโยนใหม่ไปโยนใหม่ ไปโยนใหม่
อีดอก
ไปโยนใหม่
เย็ดอ้าว
อ้าว
โอ้ย ทำไมมืดจังวะ อุ้ยไม่มีไฟเบอร์ เดี๋ยวนะ
เปิดไฟมาได้แล้วเป็นของก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
<laughs> พี่ตายตรงไหน ดูดิ แรงมากโหดมาก
ต้องขึ้นไปด้านบน
โอ๊ะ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 
ขึ้นไปด้านบน
อีนี่ปิดประตูด้วย กู เรียบร้อยแล้วบอ
คูดาวด้วยเยอะลาก่อน
โอจี
มอออกไปข้างนอกก่อนไหม
ครับผม เป็นความคิดที่ดี
เรามีไฟฉายแล้วไฟฉาย
<laughs> เดี๋ยวนะ มือมันจะไม่ว่างอะดิ
เอาเนี่ยออก
โอ้โห หลอนกว่าเดิมอีกอีสัตว์ อือหือ มันเป็นโหมดที่หลอนมาก
<laughs>
ช่วยด้วย
คือเนี่ยตรงไปข้างหน้าเลย หน้า ตรงเลย
ดีนะอยู่ตรงนี้ โอ้โห เดินโคตรช้า โอ้ไม่ อุ๊ย อีห่า อีห่า อี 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 โอ้ มันหัน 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 พี่ชาย เห็นไฟที่น้องส่องหนูได้ โอ้โห แบตจะหมดอีก เจริญพร
ไอ้เชี่ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวไปหาโพ
เฮ้ย มีอะไรวะ
โอ้ยขี้เกือบเกือบเกือบ
เฮ้ย อีเหี้ย อีเปรต
ถ้าอะไรคือแบบเปิดไฟไม่ได้สักดวง
แม่งเอ้ย พี่ชายจะเอาไฟฉายไหม โคตรหลอนเลยอะ คือแบบ อันนี้เกมผีของแท้ อ้าว เข้าไปแล้วเหรอ
โอ้โหไฟก็เปิดไม่ได้
กูผ่าน quest แล้วยังไงกูอยากรู้ ดู quest ไม่ได้ด้วย แม่เอ้ย เราจะไปสุดที่ตรงไหน เป็นอะไรที่ท้าทายมากนะคะ
เอ็นเลด
ก่อนหน้านี้คือเบเบมากเลยค่ะ มา
เจอเอ็นเลดเข้าไป
สอง สอง สอง
ตอบไม่เปิดไฟไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันต้องจุกตรงเก้าอี้แล้วว่ะพี่ชุย
จุก คือเล่นไม่ได้ถ้าแบบไม่มีเปิดไฟไม่ได้
เออน้องอยู่ซ้ายในส้วมนี่เลย อ้าวไม่ใช่ อยู่ตรงตู้โถงทางเดินหน้าบันได
ตึกตัก
<laughs> หัวใจเต้นแรง ดีโคตรหลอน ซ้ายเนี่ยจ้า อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีสัส อีดอก แม่งหมดนี้
เดี๋ยวเราควรมอบ
ผมมอบตัว
เนี่ยแล้วมันก็จะมาเฮ้ยนี่เนี่ยของของ
โอ๊ยเจอ เจอเจอ
ออกออกก่อนออกก่อนออกก่อนเฮ้ยออกมาได้ออกมาได้
ออกออก ไปครับ เฮ้ย มันลงไปด้านล่างพี่ มันลงไปหาเราด้านล่าง ไปไปละเลิกละ
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
โอ้โห เนี่ยเนี่ย เมื่อกี้แม่งก็มายืนตรงเนี้ย
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
สารเลวเว้ย เป็นไงละหมดนี้ ระทึกขวัญสุดๆไปเลยพี่ชุย
สิบสิบ วิ่ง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  วิ่งไปโยนแม่งเทียเลย อ่ะมันมีอีกอันเหรอไอ้เหี้ยสีม่วงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีที่น้องถือนี่อันหนึ่งน่าจะได้อยู่
มันเป็นสีม่วงไงมันก็สลับอ่ะ
ไอ้เปรตเอ้ย เรารีบไปไหม เดี๋ยวนะลองเอาเอาลงไหมพี่
อ้าวก็เปิดไฟได้หนู
อ้าว
อ้าว
อุ้ยไม่มีไฟเบอร์
เปิดไฟมาได้แล้วมันของก็ไม่มีอะไร ถ้าอะไรคือแบบเปิดไฟไม่ได้สักดวง
<laughs> แล้วเมื่อกี้คืออะไรเฮ้ย
โอ
challenge ตัวเอง้เหรออีเวน
มันมาแล้ว อยู่ใกล้กางเขนไว้
เออเรียบร้อยกางเขนกู
กางเขนกี่มือ
แม่งเอ้ย เป็นไงล่ะ
เก็บไปใช้ไหมเก็บไปใช้
มันหลอนเกินอ่ะพี่ชุยเฮ้ยเฮ้ยทำไมหยิบไม่ได้วะ หยิบไม่ได้อ่ะช่างแม่งเอ้าชิบหายแล้วกูหยิบไม่ได้สักอัน
เต็มเลยเต็ม
ไอบีไอบีเออได้เฮ้ย โอ้โห
วิ่งจังหวะนี้วิ่งสวนแม่
มันโหดเกิน ติดอะไรเนี่ย อยู่ไหนพี่
เอ้ยตุ๊กตาอยู่ตรงนี้เลยข้างซ้ายเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยซ้ายตรงตีนนี่เลย
แล้วเรา challenge ตัวเองอะไรไปวะเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้อีนี่มันดุเหลือเกิน เฮ้ยมึงร้องอีกแล้ว
แล้วมันดับอีกแล้วมันร้องอีกแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยมันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันเลี้ยวมาแล้วค่ะ อีเปรตกูเกลียดมึงชอบเสนอหน้ากูมึงอะ ไฟเปิดได้ก็ไม่บอกกันไปซ้ายฮะ อ่าขวานี่อุ้ย
<laughs>
เปรตนี่
ไปที่อื่นไป
อันนี้ไล่ได้จริงเฮ้ยอย่าเหยียบน้ำพี่ เฮ้ยออกมาเลยพี่ เร็วโอ้ยมันปิดประตูแล้วพี่ชุย
เออลาก่อน
อ๋อโบกไฟรอเลยนะทีนี้ อ๋อมันอยู่ข้างบนพี่ออกมาก่อน ไปแอบเออมันเดินเออมันเดินอยู่ข้างบนมันเดินอยู่ข้างบน มันเดินเออ รอดตุยสักที
เฮ้ยยังมันมา
ไอ้ อีเปรตหืมกูวิ่งสวนเลยอันนี้กูวิ่งสวน
อะไรของมึง
เฮ้ยกูท้อ หรือว่าต้องผ่านรอบที่ห้า พี่ว่าไง
เนี่ยได้ของมาชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย เหลือกี่ชิ้นนะ
ไปเผาก่อนเถอะ
สีเหลืองอะไรวะ
เออ
mini ghost เหรอ
โอ้ยอีดีกูท้อกับมึงเหลือเกิน เออเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วอันสุดท้ายแล้ว
ไปครับวิ่งครับพี่น้อง เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมึงตายอีเวนเสนอหน้ามาดีนัก
เออ
หือ โอ้ยพอละขึ้นรถดีกว่า ซอมบี้
Double ghost speed
โอ้โห
มึงจะวิ่งไวกว่านี้อีกเหรอ แค่นี้ก็ไม่รอดแล้วนะ
กูท้อ
อ่าโผล่มาเอาเลยเหรอ
น่าสิทำไมมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เราขึ้นรถไหม
ขึ้นรถขึ้นรถ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยปิดประตูอีก
อีมานี่พี่ไป กูชนไม้แล้วตอนนี้ กู นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วตอนนี้ อีเวน โอ้ยตายห่า เฮ้ยมันตามหลังพี่
เออเต็มหน้าเลย
เออนั่นแหละ
ไปขึ้นรถเลย
ไปละจ้า เงี้ย เฮ้ย
รถ
รถเสียออกไม่ได้
เอ๋ รถสี
ไอ้เปรตไอ้ กูต้องเล่นให้จบเหรอ นรก
มอบอย่างเดียว
นรกชัดๆโอ้ยกูจะบ้า โอ้ยเปิดไฟไม่ได้จริง
ตับคัดเอา
สับแล้วอ่ะ โอ้ยฟิวแตกโอ้โหนรกชาติเปรตอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยฟิวมันมีให้เปลี่ยนฟิวด้วย โอ้ยกลัวไม่รอดละ ว่าน่าจะต้องตายคู่ โอ้ ฟิวกูตายแก
กางเขนกี่โมง
เนี่ยมันมีให้เปลี่ยนฟิวด้วยอะ
วิว มีฟิวแตกด้วยเฮีย
นรกชาติเปรตเอ้ย โอ้ย
หรือมันจะเป็นหรือที่เราเล่นกันนี่คือแบบโหมด nightmare เงี้ยเหรอโหมดแบบยาก
มีหนุ่ยวะเออมีหนุ่ยวะ <laughs> มีไหนอะพี่ ตุ๊กตงตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ๆโอ้ชั้นสองนู่น ช่างแม่งกันโฟนมอบเลย
มอบอย่าไปไดอะมันออกรถบัไดอะ
อย่าต่อชีวิต อย่าต่อชีวิตเลย พอแล้ว
อ๋อไฟมันเหลือศูนย์
อ๋อมันมาแล้ว ท้องขวาเลย แต่ช่างมันเถอะโฟนไม่ต้องชุบก็ได้
แล้วไม่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยล่ะพี่ชุย
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังโฟน
ตกใจ ชุบดีไหม อะจิมไอ้
ปีบหา
กูดาวอีก
แล้วตุ๊กตาก็อยู่จนแบบหลอน
อยู่ข้างหลัง ข้างหลังจริง ไปเอาแว่นแป๊บ อ้าว คุณพี่ มันปิดประตู พี่ชูอยู่ตายอีกรอบแล้ว
ใช่แล้วตายอีกรอบแล้ว
ใช่เหรอ
ไปมอบเลย เหี้ยตุ๊กตาก็เสือกอยู่ข้างบนนี้
เออ สองรอแล้วกัน มารีบๆมาสวบกัน
เออแล้ว
เสือกเจออีก
พออยากออกแม่งเสือกเจอ
เหม่งเอ้ย ถ้าขยับเยอะๆจะเกิดอะไรขึ้น สีม่วงนี่เนาะ
เหลือมินิโพส
ชีวิตไม่เอ้ย ก
<laughs> ตัวเดียวไม่พอเอาไปอีกตัว
ู มา กูพร้อมแล้ว เข้ามาหากูเลยมา กูวิ่งเข้าหามึงเลยแล้วกัน อ้าว
<laughs> แล้วเสือกหาย
ไอ้ซ่า เออ กูภูมิใจ
วิ่งเข้าหาเสือกหลบ
เออ เดี๋ยวดูสิ จบหรือยัง quest ที่ฉัน อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว เย้ ครบแล้วค่ะ
เยี่ยม
ไป อยากย้าย
ไม่ได้นอน นอนดิรออะไร